สวัสดีครับ วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆไปลงประชามติมาแล้ว ผู้ใดยังบ่ได้ไปลงยังเหลือเวลาอยู่เด้อ พากันไปใช้สิทธิ์อย่านอนหลับทับสิทธิ์มีสิทธิ์ล่ะกะ อยากให้ประเทศไทยเดินทางไปทางใด แนวทางของประเทศไทยกะ พากันไป เบิ่งเอาไปลงสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เอา เว้า สิเป็นลักษณะบ่แม่นเว้าจาภาษาชาวบ้านดอกอยากเป็นเรื่องเล่าที่แบ่งปันเป็นเหตุการณ์ สืบเนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนโนนสังวิทยาคาร อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ผมเว้าในฐานะศิษย์เก่า ของโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร รุ่นแรกที่ย้ายไปอยู่ที่ทาง แห่งปัจจุบันนี่เป็นรุ่นแรกของแห่งปัจจุบันเป็นรุ่นบุกเบิก และกับปัจจุบันนี้ผมเป็นประธานรุ่น นักเรียนโนนสังวิทยาคารรุ่น06เป็นประธานรุ่น ก็ พอมีข้อมูลเรื่องเล่า บ่สบายใจเกี่ยวกับโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร ผมใส่คำว่าเป็นการอาจจะเป็นการสื่อสารหรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิด ของทั้งสองฝ่าย ระหว่างผู้อำนวยการ กับรองผู้อำนวยการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่27กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เอง ท่านผอ. ท่านรณภพท่านย้ายมาใหม่เดิมที่ท่านสังกัดอยู่ที่ ท่านเป็นผอ.อยู่โรงเรียนย่างรอณปัจจุบันนี้ท่านก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นผอ.โรงเรียนโนนสังวิทยาคาร โครงสร้างอยากเล่าถึงโครงสร้างคอนสิเว้าสืบเนื่องจากที่ไปที่มาของ เหตุการณ์ของการ เข้าใจผิดกันหรือว่าการ เกิดความบาดหมางกัน ภายในโรงเรียนเนาะ โครงสร้างของโรงเรียนโนนสังวิทยาคารเนี่ย ตำแหน่งผอ.คือผู้บริหารสูงสุด ตำแหน่งรองผอ.โดยตำแหน่งเรามีอยู่3รองคนที่หนึ่งก็ย้ายมาจากทั้งศรีบุญเรื่อง อันนี้สอบ ซี่สอบขันสอบเป็นลักษณะคือเขามาตาม หน้าที่การงาน ตามซี่ตามขันมาโดยความสามารถสอบมาได้3ท่าน ร่อง1ร่อง2ร่อง3แล้วก็มีร่องโดยการแต่งตั้งอีก2ท่าน คือร่องวิทูลและก็ร่องถนอม ทั้งสองร่องเนี่ยก็ถือว่า ท่านเป็นคนในพื้นที่ร่องถนอมเนี่ยท่านก็เป็นคนในพื้นที่ อยู่ในพื้นที่มาโดน อยู่ในพื้นที่มาโดน ก็ตั้งแต่บรรจุจนสีเกษียณอายุราชการก็บ่ได้ย้ายไปไส ความดีก็บ่ต้องเว้าถึงแต่ว่าในเมื่อคนเฮามาเฮ็ดงานอยู่ในที่สาธารณะตรงนี้ก็ย่อมมีคนเกลียดคนชังบ้าง แต่ว่าความดีเนี่ยก็บ่น้อยหนาคือกันสร้างบ้านแปลงเมืองโนนสังมาเป็นตระกูลใหญ่พอล่องถนอมก็ได้ ก็เป็นคน เหตุการณ์เหตุงานมาตลอดเนาะ ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องเล่าเมื่อการประชุม ครูบาอาจารย์และก็ผู้อำนวยการประชุมผู้บริหารโรงเรียนโนนสังวิทยาคารเมื่อวันที่27ที่ผ่านมา ก็มีการปรึกษาหารือกันว่าอยากสิสร้างโดม คุ้มสนามบาสเกตบอล แล้วก็อีกแนวนึงก็คือผอ.ท่านนี่ท่านก็ หลังจากที่ท่านย้ายมาแล้วท่านก็มีจิตใจที่สิมาพัฒนา โรงเรียนโนนสังวิทยาคารแห่งนี้ละ ก็ท่านก็ไม่เห็นแล้ว ท่านก็อาจจะเอาโรงเรียนอื่นที่เพิ่นเจริญเพิ่นเคยอยู่หม่องที่เจริญมาแล้วมาเห็นโรงเรียนนี่ท่านก็อยากให้มีความเจริญทัดเทียม อยากให้มีหม่องหันหม่องนี้แน่ พ่อให้มีหม่องหันหม่องนี้แน่ก็อยากพัฒนาอยากหาเงิน โดยก็บ่ได้เบียดบังงบราชการถ้าเป็นไปได้ก็อยาก เฮ็ดผ้าป่าอยากเฮ็ด หาแรงเงินแรงนี่แหละครับมา ก็เลยมีการเชิญประชุมผู้บริหาร พอมีการประชุมแล้วก็เลยมี ทั้งอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ในห้องประชุมก็เลยท่านอาจจะบอกว่าก็ที่ผ่านมาก็เพิ่งเฮ็ดมาก็บ่อยากรบกวนลูกศิษย์ลูกหา ศิษย์เก่าศิษย์หยังนั่นน่ะบ่อยากรบกวนเขาก็เลยบอกว่าขอระยะเวลาอีกจักนิดจักหน่อยนะ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าบ่แม่นว่าสิรบกวนบ่รบกวน เดี๋ยวนี้ว่าสิเฮ็ดจังไดคือมีธงอยู่แล้วว่าสิต้องเฮ็ด ก็เลยเกิดความเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งหักหน้ากัน ที่จริงก็ คนอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นก็คิดว่าคำเว้าคำจาก็เป็นธรรมดาเนาะของคนเคยลึงเคยแกนกันเคยกินสุกกินดิบนำกันมาเด้ เขาต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย มี ปนกินปนมีแก้วกินแก้ว มีลาบกินลาบมีก้อยกินก้อยกินสุกกินดิบนำกัน ซอยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่ผ่านมา งานศพของท่านภรรยาของท่านผอ.ก็ได้อาจารย์ถนอมนี่ละ ไปเล่นไปส่วนไปตางก็ได้ ห้วยฮักกันหลายฮักกันจนพุ่นแล้ว แต่ว่ามือหนึ่งคืนหนึ่งแนวทางการพัฒนาอาจจะความเห็นบ่ตรงกันซื่อๆบ่มีหยังเด้คือความเห็นบ่ตรงกัน แต่ว่าข่าวๆที่เขามาหาผมก็มีหลายช่องทางช่องทางหนึ่งก็สิประมาณว่าเข้าใจว่าเป็นมาเฟียผอ.สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ผู้ใดสิเป็นมาผอ.มาอยู่นี่ก็อยู่บ่ได้โดนเฮ็ดบ่ได้ผอ.สิย้ายห้องทำงานจากข้างล่าง ว่าเจ้าของเป็นผอ.ก็อยากขึ้นไปอยู่ข้างบนว่าอยู่ข้างล่างมันบ่น่าสิสะดวกสิรับแขก ก็บ่สะดวกก็อยากขึ้นย้ายไปอยู่ข้างบนแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ว่ามันใส่งบประมาณหลายอาจจะยังบ่สมควรย้าย มีความเห็นแตกต่างกันสุดท้ายในการประชุมมื้อนั้นวันที่27โอ้มีการเว้าจากันรุนแรงเด้ มีการท้าทายกันพอสมควร ตื่นเช้ามาอีกมื้อนึงมีคำสั่งปลด มีคำสั่งปลดผอ.รองผอ.แต่บ่ได้ปลดผู้เดียวปลด รองผอ.ที่มาจากการแต่งตั้งนั่นแหละ เพื่อความสะดวกในการเฮ็ดงานแต่ว่าถามว่าที่จริงเนี่ยถ้าสิปลด ด้วยเหตุผลนี้ก็ปลดมาก่อนนี่ก็ได้หรือว่าคันสิตั้งต่อไปกับบ่ได้มีผลหยัง เพราะว่าภาระหน้าที่การรับผิดชอบมันก็คนละส่วนคนละฝ่ายอยู่แล้ว ความเครียดความขมเนาะคนเฮาคันความเห็นต่างกันแล้วความเครียดความขม นี่แหละคัน เรื่องเล่าของพวกนี้คันได้นำออกสู่สังคมภายนอกหลายคนสิเว้าจาในทางที่บ่ดี ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าแล้วก็เป็นประธานรุ่นบุกเบิกของโนนสังวิทยาคารได้ทราบข่าวๆแล้วก็บ่สบายใจ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย โนนสังวิทยาคารบ่พัฒนาเท่าที่ควรเด้ ฟังผมนะ บ่พัฒนาเท่าที่ควร ที่จริงนะ เฮาอยู่ตรงนี้เฮาก็ต้องเปิดกว้าง ในส่วนของ ฝ่ายวิชาการที่มาเนี่ยรู้สึกว่า ยังท่านรองหนึ่งมาเนี่ยที่ย้ายมาจากศรีบุญเรืองก็ เป็นคนหนุ่ม ไฟแรงอยู่ อย่างน้อยๆทั้งด้านวิชาการไทยเฮาก็สิได้เข้มแข็งครูบาอาจารย์หลายท่านที่อยู่ในสถาบันอยู่ในโรงเรียนโนนสังวิทยาคารเห็นแนวทางการทำงานกัน รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงรู้สึกชื่นชมได้ดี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 ขึ้นหลาย ผมก็บ่อยากให้มัน เรื่องบาดหมางเกิดขึ้นกันต่อไปเขาต้องคิดถึงความดีที่เขาเคยอยู่น้ำกันเคยกินแก้วเคยกินป่นน้ำกันดิ ทุกคนต้องการพัฒนาเมื่อการพัฒนาเมื่อความเห็นต่างเอาซี่บ่ล่ะถอยผู้ละก้าว ทั้งรองก็ดีถอยผู้ละก้าวผอ.ก็ดีถอยผู้ละก้าว ดีกว่าเฮาสิลบกันไปยุ่งซี่เด้สุดท้ายผลร้ายที่ตามมาคือตกแก่นักเรียนนักศึกษา ตกแก่ประชาชน อีกบ่กี่ปีท่านทั้งสองกับท่านสิเกษียณแล้ว ผมบ่อยากให้ เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้น ได้ส่งผล ต่อระบบการศึกษาของคนโนนสัง บ่อยากให้เป็นอุปสรรค ดีสุดกันแล้วครับกลับมาหันหน้ามาคุยกันซะ อันไหนที่เข้าใจผิดกันอันไหนเฮาต้องเปิดอกคุยกันเลย สิ่งที่ผ่านมารองผอ.ที่ผ่านมาท่านเฮ็ดจังซี่แล้วแนวทางจังซี่มันบ่พัฒนาเอาให้คนรุ่นใหม่เข้าไปลองเบิ่ง แต่ว่าไอ้คนรุ่นใหม่ที่เขามาก็ดีอย่างน้อยๆก็ต้องให้เกียรติผู้ที่อยู่เก่าอยู่แล้ว เพิ่นเป็นคนพื้นที่เด้ ไปบอกไปจาไปเว้าไปก้าวกันบ่มีหยังดอก ประสงค์ดีทุกฝ่าย รองผอ.กับท่านก็มีความประสงค์ดีแต่ว่าแนวทางของ เพิ่นอาจสิที่ผ่านมาอาจสิบ่ประสบความสำเร็จเฮาก็ต้องยอมรับแต่ว่าส่วนที่ดีก็มีบ่อึดบ่อยาก ท่านรองถนอมก็เป็นคน ผมบ่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวทั้งสองฝ่าย ท่านอาจารย์รณภพก็บ่รู้จักเป็นการส่วนตัวรองถนอมก็บ่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเว้าในฐานะศิษย์เก่า บ่อยากให้เอาการเมืองไปเกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการ บ่อยากให้ได้ยินคำว่าอีกมาเฟีย บ่ดีดอก มาเฟียมันพูดนะ พวกนักเลงหัวใหม่เขาเอิ้นมาเฟีย คือสมัยผมไปเป็น เจ้าพ่อวินรถตู้นะเอิ้นมาเฟียของแท้ แต่ว่ามาเฟียใจดี บ่อยากให้มีมาเฟียในสถาบันการศึกษาบ่อยากให้เขาเจ้าเอิ้นบ่อยากให้เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่าเป็นก๊กเป็นเหล่า ผู้ใดสิมาเป็นผอ.อยู่นี่ต้องขึ้นกับคนนี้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 คันบ่ซั่นนี่ อยู่บ่ได้โดนคันบ่ซั่นก็ต้อง หนีไปที่ชอบที่ชอบบ่เอาแบบนั้นนะครับ อยากเห็นหน้ามาคุยกัน ในเรื่องต่างๆผอ.ก็อาจจะ มีความตั้งใจดีแต่ว่าในมุมมองของคนทั่วไปอาจจะมองว่าอาจจะ มีความ รุนแรงมีความเอียงจักหน่อยหนึ่ง ผมมองอีกอย่างหนึ่งอะครับว่า เรื่องการพัฒนาผอ.เฮ็ดผู้เดียวบ่สำเร็จดอก รองผอ.ก็เฮ็ดฝั่งเดียวก็บ่สำเร็จดอก มันต้องร่วมมือกันทั้งประชาชนทั้งผอ.ต้องเห็นร่วมกันทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองนั่นแหละครับเฮ็ดนำกัน เชิญประชุมใหญ่ยักมือบ่ล่ะผมสิไป น่ะเห็นบ่แค่วันเกิดรองถนอมมี รองถนอมนี่ต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนในพื้นที่มีคนฮักเล่าหลายวันที่31ที่ผ่านมา31เนี่ยกรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นว่ามีดอกไม้ มีพวงมาลัยมีดอกไม้ หลายได้ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหา นำดอกไม้ คนก็ไปซื้อสารวัดเนี่ยเขาสิมาเดินขบวนที่จริงบ่แมน เพราะว่ารองถนอมท่านเป็นคนดีคนหนึ่งก็มีเมื่อครบรอบวันเกิดก็มาให้กำลังใจ กับประจวบเหมาะกับที่ถือปลด จากพ้นจากรองผู้อำนวยการ ปลดได้ก็ตั้งได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าเราต้อง นึกถึงความดีที่เฮาเคย กินข้าวกินสุกกินดิบมานำกันแม้สิเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตาม อย่าให้ความเห็นต่างเพียงแค่นี้มาเป็นอุปสรรคในการพัฒนาในการคบหาอยู่ นำกันอยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่มองเดียวกัน มันต้องเว้าต้องจากันเด้ ถ้าต่างฝ่ายต่างบ่ยอมกัน ผล สุดท้ายท้ายที่สุดกัน เห็นว่าประเมิน การประเมินของโรงเรียนโนนสังวิทยาคารเนี่ย ก็มีบางส่วนที่มันบ่ผ่านเห็นบ่ ตรงนี้เขาก็ต้องยอมรับว่าไอ้ที่มันบ่ผ่านบ่ผ่านเพราะหยังบ่มีการพัฒนาเพราะหยัง บ่เวลาเฮาแต่เป็นคนเอาแต่ อย่าเป็นคนมีอัตราสูง เมื่อนี้เขาต้องสร้างความดีอีกอยู่อีกจักกี่ปีก็ตายแล้ว ผู้ใดบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าดอก แต่ว่าความดีแล้วนะสิได้อ่านประวัติตอนสุดท้ายปลายทาง แต่เฮาก็นี่ล่ะผมฝากไว้ บ่ต้องเอาคนอื่นหรอกมาเว้ามาจาเอาคนในโนนสังนี่ล่ะ เอาผมขอแสดงความเจตจำนง ที่มีส่วนร่วมในการเว้าจาเด้อ ทั้งผอ.ก็ดีทั้งฝ่ายของรองถนอมก็ดี หรือเป็นฝ่ายตัวแทนครูบาอาจารย์ก็ดี ผมว่าทุกคนมีประสงค์ดี นักเรียนบ่มีหยังผู้ปกครองบ่มีหยังคันครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไปแนวทางที่เดียวกันบ่ผิดกันบ่หยังกันกะ การพัฒนาโรงเรียนเนาะ ให้มันทัดเทียมโรงเรียนอื่น เฮาก็บ่ต้องเอาว่าโรงเรียนนั้นมันดีจังซั่นโรงเรียนนี่มันคือ เอาละบ่ต้องไปเว้าบ่ต้องเอาตัวอื่นมาว่าเขาดีบ่ต้องไปน้อยใจเฮามาพัฒนาของเฮาเอง ฮัก อย่าฮักผู้เดียวฮักโรงเรียนโนนสังวิทยาคารน่ะ แบ่งปันความฮักให้ผู้อื่นนำนะ ความคิดที่ดีๆเฮ็ดดีๆบ่มีสำเร็จดอก มันต้องสำเร็จไปด้วยกันเดินทางย่างไปนำกัน จริงอยู่ การร่วมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็ดีแต่ว่าภาพที่เฮา มองออกไปสู่ทางสาธารณะ ภาพออกไปข้างนอกเขาเจ้ามองว่ามีความแตกแยกขาดความสามัคคี บ่ต้องเอาผู้อื่นออกมาตั้งสอบเฮาเพราะว่ามันบ่มีหยังหลาย บรรยากาศในการประชุมวันที่27น่ะบ่อยากถ่ายทอดไปหลายกว่านี้อยากถ่ายทอดว่ามีความเห็นต่างซื่อๆไอ้ที่เว้าจากันที่เว้าจาไอ้กูมึงอีหยังต่างๆกับคือเป็นเพียง คนฮักคนเคยกินเหล้าเคยอยู่เคยกินบ่ได้ใส่ขอถอนคำว่ากินเหล้า เคยกินข้าวกินปลาบ่แม่นกินเหล้าเคยกินข้าวกินปลา เคยกินป่นกินแก้วจำ ป่นจำแก้วนำกันก็เลยการเว้าจาแต่ว่าภาพออกไปข้างนอกเนี่ยเขามอง เป็นธรรมดา เวลาเครียดขมมันก็ธรรมดาแล้วระยะเวลามันการเวลาสิเป็นเยียวยาของเฮาดอก ฝากถึงทั้งสองฝ่ายผมบ่มีฝ่ายใดผมเป็นฝ่ายลูกศิษย์ ลูกหาแม้ว่าสิบ่ได้สอนผมก็ดีบ่เป็นหยัง แต่ว่าก็มีประสงค์ดีขอบคุณหลายๆที่สิเข้ามาหาผม บ่ต้องมาหาผมสิไปหาเอง เดี๋ยวผมสิ บ่เป็นกลางบ่ต้องเข้ามาหาเด้อถ้ารู้เรื่องเล่าเรื่องนี้แหละบ่ต้องมาหาผม เดี๋ยวผมสิเข้าไปหาเอง อาจจะไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้มีโอกาสเนาะ เข้าไปเยี่ยม ก็อยากเฮ็ดกิจกรรมร่วมอยู่ในฐานะ ประธานรุ่นศิษย์เก่ารุ่น06โนนสังวิทยาคาร06ฝากถึงทุกท่านนะครับผมก็อยากเห็นลูกหลานผมไม่ได้เรียนอยู่นี่ดอกแต่ว่าเรียนอยู่เมืองอื่นแต่ว่าผมก็อยากเห็นบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนผม ได้รับการพัฒนาถ้ามีการศึกษาแล้ว บ้านสิพัฒนาไปเองเห็นว่าญี่ปุ่นน่ะ เขาบ่ต้องให้หยังบ่ต้องให้เงินให้คำดอกให้การศึกษานี่แหละ ผมอยากให้ออกกฎหมายมาผู้ใดบ่เรียน จับติดคุกทั้งพ่อทั้งแม่พุ่นน่ะ บังคับให้มันเรียนบังคับให้มันจบหลักสูตร เนี่ย แต่มันก็ยังเฮ็ดบ่ได้ เมืองไทยมันจังซี่ล่ะ อยากได้อำนาจเพราะมีอำนาจแล้วก็บ่อยาก บ่ใช้อำนาจย่ำพอยากได้อำนาจ ความเห็นต่างมันบ่แม่นความผิดดอก บ่ นะผมอยากให้กาลเวลาเป็น ที่ผ่านมา ถอยผู้ละก้าวเฮาเนาะ เดี๋ยวผมสิเข้าไปหาได้อยู่โรงเรียนนั่นล่ะมื้อหน้าผมสิเข้าไปนั่งกินกาแฟขอกินกาแฟขอกินน้ำจักแก้วจักถ้วย นำทั้งสองท่านนำท่าน อาจารย์ถนอมนำท่านผอ.รณภพนำได้ มื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณครับหวังว่า สิ คาดหวังในสิ่งที่ดีๆเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ